สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวมินตราคำนวณ
และนางสาวชมพู่ ลอกะค่ะ
เป็นนักศึกษากศน.ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ขอให้ทุกท่านได้รับชมการประเมินกศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส ระดับโซนอิงดอย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
กศนตำบลเวียงพางคำนะคะ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายที่เข้ารับการประเมินยินดีอย่างมากเลยที่คณะกรรมการได้ เข้ามาประเมินกศนตำบล ห้า ดี พรีเมียม พลัส ในครั้งนี้ค่ะ
นำเรียนท่านผู้อำนวยการอภิญญาแป้นนอก ท่านรองนายกเทศบาลตำบลเวียงพางคำ และคณะภาคีเครือข่าย ท่านคุณครูบาอาจารย์คณะกรรมการทุกท่านครับ วันนี้ ทางสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มอิงดอยนะครับ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อมาประเมิน คัดเลือก นะครับกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส นะครับในระดับกลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มอิงดอย ก็คือประกอบด้วยเชียงรายพะเยาแพร่น่าน ซึ่งในการคัดเลือกครั้งนี้ก็จะหาตัวแทนซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มของเราก็จะเป็นการคัดเลือกในสี่จังหวัดเนี่ยก็จะหา เขาเรียกว่าคัดเลือกตัวแทนหนึ่ง หนึ่งแห่งเพื่อเข้าไปแข่งขันระดับภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็จะแข่งกันสิบเจ็ดจังหวัดอันนี้เราแข่งขันภายในสี่จังหวัดของเรา แล้วก็คัดเลือกตัวแทนก็ไปแข่งในระดับภาคนะครับพอได้ระดับภาคก็แข่งขันระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเป็นต้นแบบนะครับของกศน ตำบลนะครับของกศนตำบล ในการพัฒนากศนตำบลให้มีประสิทธิภาพเป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในชุมชนนะครับ ซึ่งจะมีองค์ประกอบ อยู่ทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Good Teacher ด้านที่หนึ่งคือด้านครูนะครับ Good Place Best Check In ด้านสถานที่ นะฮะ Good Activity ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ Good Partnership ในเรื่องของภาคีเครือข่ายนะครับและสุดท้าย Good Innovation ในเรื่องของนวัตกรรมนะครับในเรื่องของนวัตกรรมที่เอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับ นักศึกษาและพี่น้องประชาชนของกศนตำบล ที่เป็นตัวแทน ในส่วนของกศนตำบลเวียงพางคำซึ่งเป็นตัวแทนของสำนักงานกศนจังหวัดเชียงรายนะครับเป็นตัวแทนได้ที่หนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะครับก็มาแข่งขันกันในระดับจังหวัดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นการแข่งขันระดับกลุ่มสำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มอิงดอย นะครับ ในวันนี้ทางกลุ่มสำนักงานเนี่ยในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นประธานกลุ่มศูนย์ สำนักงานกศนจังหวัดกลุ่มอิงดอยเราได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการนะครับมาประเมินซึ่งก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด นะครับวันนี้ก็ประกอบด้วย หนึ่ง ผมนายสุรพลวงศ์หวันนะครับผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงรายเป็นประธานนะครับ แล้วก็สองท่านผอ.สมชายเด็ดขาดนะครับผู้อำนวยการกศน.จังหวัดแพร่นะครับเป็น รองประธานนะครับท่านผอ.สุภรัตน์ เทียนเรืองนนท์นะครับผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับเป็นกรรมการท่านผอ.บุษรา เขื่อนแก้วนะครับท่านผู้อำนวยการกศน.อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเป็นกรรมการนะครับ และมี นางพรมาดาวงหวันนะครับสื่อสื่อสารนิเทศชำนาญการพิเศษเป็นกรรมการนะครับ แล้วก็มีเลขานะครับวันนี้ ไม่ได้มานะครับท่านณัฐพศรชัยอินคำแล้วก็มีผู้ช่วยเลขาก็คือนางสาวกุริยาแก้วจินดานะครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายเป็นผู้ช่วยเลขานะครับ ในการประเมินครั้งนี้ก็ ในการติดตามเขาเรียกว่า ในการแข่งคัดเลือกครั้งนี้ก็จะเป็นไปตามตัวชี้วัดทั้งห้าด้านที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นนะครับซึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้ขออนุญาตใช้ ที่สถานที่ของเทศบาลมาประชุมกันก่อนเพราะว่าของเชียงรายเนี่ยเป็นที่แรก กรรมการเพิ่งเจอกันวันนี้เราก็พูดคุยรายละเอียดกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้ เขาเรียกว่าให้ได้เป็นไปตามเกณฑ์ตามมาตรฐานมากที่สุดนะครับ นะครับโดยด้วยความเที่ยงธรรมเนาะ ด้วยความเป็นธรรมนะครับเพราะว่า ได้ตรงนี้ปั๊บเราก็จะต้องไปเป็นตัวแทนในระดับภาคอีกนะครับไปเป็นตัวแทนไปส่งต่อไปอีกนะครับซึ่งเราก็จะมีตัวแทนแต่จังหวัดทั้งสี่จังหวัดเนี่ยจังหวัดละหนึ่งแห่งหนึ่งแห่งหนึ่งดังนั้นหนึ่งของจังหวัดสี่แห่งเนี่ยมาแข่งกันมาคัดกัน ดูว่าใคร ใครมีเข้าเป็นไปตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามเกณฑ์หลักเกณฑ์ตัวชี้วัดมากที่สุด นะครับก็จะได้เป็นตัวแทน ของกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอยก็คือเชียงรายพะเยาแพร่น่านเข้าไปแข่งขันต่อไปครับก็คงนำเรียนเบื้องต้นไว้อย่างนี้ครับผม
นายไกรสอน ชุ่มมงคลนะครับ เป็น หัวหน้าครูกศนตำบลเวียงวังคำนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กศนของเรานะครับ ที่ได้รับการประเมินกศนต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม
ได้รางวัลเนี่ย ระดับประเทศชมเชย
นี้โครงงานชื่อว่าเครื่องควบคุมระบบจัดการน้ำภายในบ้านอัตโนมัตินะครับฟังก์ชันการทำงานก็จะมีเติมน้ำในแท้งอัตโนมัตินะครับสองควบคุมการทำงานของมอเตอร์ผ่าน pressure switch นะครับสามเมื่อเราลืมปิดก๊อกน้ำนะครับ มันจะตัดให้ครับ แล้วก็ อย่างเช่นเวลาท่อแตกอะไรเนี้ยมันก็จะช่วยได้ครับระบบนี้แค่ถ้าเราไปซื้อ pressure เอ่อเป็นลูกลอยที่เป็นไฟฟ้าที่ควบคุมนะก็ในตัวพวกเขาก็เจ็ดร้อยกว่าบาท